สวัสดีชาวมินิมัมไมล์กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับน้องคนนี้ อยากดู อาชีพนินจานะครับผมนี่ตัวนี้โคตรเท่ เท่ปะเนี่ย เนี่ย โคตรเท่เวลากระโดดก็ม้วนแวงหน้าโคตรเท่ นะครับผมมันมันมันเท่มากเลยนะครับผมเป็นอาชีพที่เท่สุดอะเออท่าไม่เหมือนใครอะไรไม่เหมือนใครนะ อ่ะเรามาเริ่มการรีวิวอาชีพกันเลยนะครับผมตัวนินจานะครับผมจะเป็นตัวสายฟิสิกส์นะครับแล้วก็ ชื่อก็บอกอยู่นะครับนินจานะครับอ่า การเดินหรือว่าการอ่า dash นะครับผมก็จะเร็วกว่า เพื่อนๆตัวตัวอื่นๆนะครับผมอ่ะเริ่มจากเนี่ยเดินปกติเลยเนี่ยผมไม่มีอะไรนะจริงๆมันก็มีนะครับเป็น อ่าพวก movement speed นะครับผมบวกเข้าไป เริ่มจาก เริ่มจากอ่า skill อะไรแล้วกันพวกของใส่ก็เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับผมอ่ามาถึง skill แรกกันเลยดีกว่า อ่าบางคนจะงงนะครับผม อ่า skill แรกนะครับผมเป็น skill ติดตัวนะครับผมเมื่อนินจานะครับผมตี อ่าตี monster นะครับผม จะมี stat ขึ้นสามอ่าเลเวลนะครับผม stat level หนึ่งเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามนะครับผมอ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนงงว่าเอ้ยยังไงอ่าเดี๋ยวไปให้ดู ครับนี่คือศัตรูแล้วก็นี่คืออ่านินจาอ่าโอเคเดี๋ยว อ่าสมมติว่าไม่มี stat นะ นินจาตีปกติ เห็นไหมครับเห็นวงที่ขึ้นรอบๆตัวไหม อ่านั่นแหละครับอันนั้นคือ stat ที่นินจาเก็บได้ครับผมก็คือสาม stat สามเลเวลเนาะ อ่าอ้าวแล้วแล้วเก็บ stat ไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาอ่ะ ลองตีตัวนี้อ่ะครบสมมติครบสาม stat เราคลิกขวาครับมันจะกระโดดกลับหลัง เราก็จะยิง แล้วก็กดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะยิงอ่า เขาเรียกว่าโชริวเคนอะออกไปข้างหน้านะครับผมอ่าเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง จริงๆไม่ต้องครบสาม stat ก็ได้นะครับ stat เดียวก็ได้อ่านี้อันนี้สาม stat ปุ๊บโชริวเคนไป เห็นไหมมันก็จะทำ damage นะครับกับ อ่าตัวศัตรูนะครับ อ่าบางคนยังงงง ให้ดูอีกรอบหนึ่งปุ๊บ โชริวเคนไป อ่าเห็นไหมจะทำ damage แล้วก็รุนแรงด้วยนะครับผม นั่นแน่เป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะแต่ว่าตัวนินจาก็จะเปาะๆหน่อยนะครับผมถ้าเล่นเป็น damage นะ อ่าเห็นไหมใช้ง่ายๆครับผมก็คือ step การใช้นะครับก็คือตีครับ ให้อันนี้ขึ้นแล้วก็คลิกขวานะครับคลิกขวาเพื่อ คลิกขวาเพื่อกระโดดกลับหลังนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อยิงโชริเคนออกไปอ่าเดี๋ยวลองอีกทีนึง ใส่ตัวนู้น skill จะสามารถทะลุได้นะครับผมทะลุกำแพงได้ อ่ะเห็นไหม โอเคอ่ะอธิบาย skill ร่วมนะครับผม skill ร่วมก็คือ skill คลิกขวานะครับผมคลิกขวาจะเป็นการ เหมือนหายตัวครับจะทิ้งตัวปลอมไว้แต่ว่าศัตรูจะไม่ตีตัวปลอมเหมือน อ่า Pirate Captain นะ แต่ว่าจะทิ้งตัวปลอมไว้แล้วตัวจริงเราเนี่ยจะหายตัวแล้วก็วิ่งเร็วครับผม อ่า แล้วพอคลิกขวาแล้วเนี่ยเราจะเป็นการอ่าใช้ โชริวเคนนะครับผม อ่า อ่าเห็นไหม คลิกขวาปุ๊บจะเป็นการใช้โชริวเคนนะครับยิ่ง stat เยอะเท่าไหร่นะผม damage เรายิ่งอ่าเยอะตามนะครับผมแล้วก็การคลิกขวาเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมเพิ่ม movement speed นะอ่า โอเคต่อไป skill อะไรดี อ่ะนี่ครับผมก็อันเนี้ยที่ผมอธิบายเมื่อกี้ครับ Shadow Flip ก็คือจะอ่าเข้า อ่ากระโดดไปข้างหลังนะครับผมแล้วก็เข้า Stealth Mode ก็คือมองไม่เห็นนั่นแหละคนอ่าศัตรูจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เพิ่ม อ่า movement speed นะโอเคต่อไปเป็น skill หนึ่งอ่า skill หนึ่งกด กดแช่ก็ได้ครับถ้ากดแช่จะเดินช้าเห็นไหมแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องกดแช่ครับเรากดทีเดียวเห็นไหม เห็นเห็นพื้นที่นี้ไหมก็คือเราจะ dash ไปข้างหน้านะครับเห็นไหมอ่าใช้ energy นะครับ โอเค ไม่ยากใช่ไหม และการ dash เนี่ย การ dash ครั้งหนึ่งเนี่ย จะทำให้ศัตรูเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าไง หยุดอยู่กับที่ อ่า ศัตรูจะหยุดอยู่กับที่นะครับอ่าตัวตัวนี้เดินได้นะปึ๊บผม dash ผม dash ผ่านปึ๊บเห็นสามวงไหมเห็นสามวงนะไหมศัตรูจะหยุดนะครับ คือมันจะไม่สามารถเดินได้อ่ะดูตัวนี้เดินได้นะตัวนี้เดินมาหาผม อ่ะให้ตัวนี้เดินมาอ่ะผม dash ใส่ปุ๊บ อ่ะ มันไม่เดินมาเห็นไหม อันนี้เป็นผล skill ของจาก Berserker นะครับไม่ไม่เป็นไรอ่ะโอเค อ่ะเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่กลัวคลิปยาวแต่กลัวไม่เข้าใจเห็นไหมมันจะเดินไม่ได้นะครับผมมันจะโดนล็อกขาอ่า skill หนึ่งเป็นไงเจ๋งไหมล่ะ ครับผม ทำให้ศัตรูโดนล็อกขานะครับโอเคต่อไป skill สองนะครับ Final Technique นะครับผม ก็คือท่าไม้ตายนั่นเองครับผม <laughs> skill สองนะครับผมจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าไงยิงลำแสงไปข้างหน้าโดยที่เราเราไม่ต้องไปฟันใกล้ศัตรูอะ รู้ว่าอันนี้เราฟันใกล้ศัตรูใช่ไหมอ่ะแต่ว่า skill สองอ่ะมันไม่ต้องครับ skill อ่า ulti มันไม่ต้องเราแค่กดครับ เห็นไหมแล้วเราก็ฟันไปข้างหน้า แรงนะครับแรงเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นลำแสงวิ่งไปข้างหน้า โคตรเจ๋ง เวลาแบบว่า เราใกล้ตายเรื่อยอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็สอัน ulti แล้วก็วิ่งมาฟันอยู่ไกลๆนะครับผม อ่า เริ่ม เข้าใจกันแล้วใช่ไหม ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เผื่อผมแบบอธิบายไม่หมดหรือว่าอธิบายไม่โจ่งแจ้งนะครับผม ก็เนี่ย class gem นะครับผมก็จะทำให้อ่า ตัว อ่า ดาบใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ดาบดิ ไอโชริวเคนเนี่ย มันอันใหญ่ขึ้นนะครับผม อืม ต่อไปก็เป็นพวกอ่าอาวุธนะครับผม อาวุธนะครับก็ เน้นไปทาง attack speed นะครับผม แล้วก็พวกหน้ากากอะไรพวกนี้ก็ใส่เป็น attack speed เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี movement speed ด้วยนะครับ หรือว่าแล้วแต่คนจะเลือกเลยว่าจะเป็น movement speed หรือว่าจะเป็นอ่า magic find นะครับ ก็เน้นเป็น movement speed นะครับสำหรับคนฟาร์มมันจะวิ่งไวมากนะ เราจะแทบไม่ต้องขี่สัตว์เลี้ยงเลย อ่าเมื่อเหมือนก็คือ วิ่งไวกว่า อ่าการขี่สัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็ดูดีๆนะ อันนี้นะครับแหวนแนะนำเป็น อ่า Physics Damage แล้วก็ Energy Regen นะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้ Energy เยอะมากนะครับผมแต่นี้ผมเอาแหวนอันนี้มาใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าแหวนที่ผมมีอยู่มันเป็นจัมป์นะครับ มันไม่ใช่อ่า Energy Regen นะครับ อืม นั่นแหละ แล้วก็ Ally นะครับผมเป็น ตัวนี้ผมใช้เป็นอ่า Lab Berserker นะครับผม อ่า Lab Berserker นะครับ ก็คือจะอ่าเพิ่ม Physics Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ จะเพิ่มการ heal นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีศัตรูตายใกล้ๆนะครับผม แล้วก็เพิ่มอ่า Movement Speed แล้วก็อ่าอะไรอะ อ่า Boost Movement Speed ครับ เมื่อศัตรูตายนะครับผม อ่า เป็นไง เท่ปะจริงปะ นั่นแหละครับ หรือว่าใช้ตัวอื่นก็ได้นะผมที่มันแบบบวก Physics Damage เยอะๆ นะมาถึง อ่า Flex นะครับ Flex ของผมใช้ เป็นตัวเดิมนะครับ ก็คือยากันตายนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เลือดจะน้อยมากนะครับ อ่า Emblem ตัวนี้ผมใช้เป็น Deal สองร้อยห้าสิบ Normal Physics Damage สามวิเหมือนกัน ใช้ควบคู่กับอ่า ulti หรือไม่ก็ skill อ่า skill แบบโดด โดด โดด แล้วก็ อ่าโชริเคนออกไปนะครับผมแบบนั้นก็ได้ damage ก็จะติด critical นะครับผม แล้วก็แรงมากนะครับ อีกอันหนึ่งเป็น Berserker นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผม คือถ้าใช้ใช้ไปเนี่ย แล้วเรา กดยา ปุ๊บ มันเนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลย คือ คือกดยาแล้วมันก็ตีเองนะครับผม ก็คือการ ควบคุม ตัวเองไม่ได้นะครับผม มันก็จะกดตีของมันเอง แต่ว่าจะตีเร็วมากนะครับ ตีเร็วมาก เพิ่ม attack speed movement speed แล้วก็ เอ่อ น่าจะดูดเลือดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ยกเว้น อ่า subclass นะครับ ใช้เป็น อ่า บวก critical damage นะครับ มุกก็ถ้าเป็นสายตีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่มุกดิ gem นะครับ สำหรับ gem ก็สายตีก็เน้นไปทาง crit hit เอ้ย ไม่ใช่ critical damage นะครับผม crit hit แล้วก็ physical damage นะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้ดูๆก่อนนะครับ มันไม่ใช่ตัว main ผมนะครับ แต่ว่ามีคนอยากดูนะ อืม ผมว่าก็เป็นตัวที่เจ๋งตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแบบ คือ ไอ ดี เก่าผมก็หยิบตัวเนี้ยมาเล่นตัวแรกๆนะ แต่ว่าช่วงแรกมันจะฟาร์มยากหน่อยนะครับ จริงๆมันยากไหมมันก็ถ้ามี damage ก็ไม่ยากนะ เพราะว่า อ่า มันจะฟาร์มแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ อ่า มันวิ่ง มันอาจจะวิ่งเร็วอ่ะ อ่า อันนี้ธรรมดา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ถ้ากระโดดเข้า stealth mode เป็น หนึ่งร้อยสิบหก เราขี่นกเท่าไหร่ ขี่มังกรเท่าไหร่ มังกรแค่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผม ก็คือถ้าเราไปลงที่ movement speed เยอะกว่านี้ หรือว่าอัพไอ้พวกคริสตัลเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับผม ก็คือจะวิ่งไวกว่าการขี่ อ่า พวกสัตว์เลี้ยงอีกนะครับผม มันถือว่าเป็นการอะไรที่ฟาร์มไวมากครับผม อ่า ตอนนี้เขาไปลง อ่า อันนั้นกันอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า ไปฟาร์ม gem อ่ะ อ่า เขาก็เอาพวกนินจาเนี่ยแหละครับไปนะ มันได้ อ่า gem ไวนะครับ มันได้กล่อง gem ไวนะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ นินจา ผมก็เล่น max ไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นแบบจริงๆจังๆนะผม เพราะว่ายังหา gem ให้ไม่ได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็น่าจะอธิบายไปหมดแล้ว สำหรับสกง skill นู่นนี่นั่นนะผม วิธีเปิดหาคลาส gem ผมก็น่าจะพูดไป อ่า ในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็ไปหาย้อนดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้อาจจะแบบ อ่า เก้งๆกังๆงงๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นยาก ยากอยู่นะสำหรับผมอ่ะ เออ ต้องแบบว่าแบบเลี้ยงตัวเองดีๆอ่ะ เพราะว่าเลือดมันน้อยนะ แล้วก็อธิบายอะไรไม่เข้าใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็จะทยอยทำคลิปที่ขอมากันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ